ตัวระบบ ฐานข้อมูลสหกิจศึกษานะคะของหลักสูตรบัญชีบัณฑิตเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาจาก ปัญหาที่เราพบเจอนะคะ มันมีปัญหาอยู่ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับ 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือตัวนักศึกษาเอง ด้วยความที่หลักสูตรของเราเนี่ย มีนักศึกษาจำนวนมากนะคะในภาคเรียนที่ 2 ที่นักศึกษาจะต้องออกฝึกสหกิจนะคะ จะมีนักศึกษาทั้งหมด 4 กลุ่มเรียนด้วยกันนะคะจำนวนประมาณ 120-130 คน เพราะฉะนั้นการที่นักศึกษาจะลงฝึกสหกิจในแต่ละที่ ก็เป็นความยุ่งยากที่หลักสูตรจะต้องจัดการนะคะ แล้วก็นักศึกษาเองก็จะ ไม่มีข้อมูลสถานที่ประกอบการที่ชัดเจน นักศึกษาใช้วิธีการก็คืออาจจะมีฐานข้อมูลจากทางคณะที่จัดการให้นะคะ แล้วก็การสอบถามจากรุ่นพี่นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหาเองจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีระบบฐานข้อมูลที่ชัดเจนที่ให้นักศึกษาสะดวกในการหาสถานที่ฝึกงานนะคะ ส่วนที่ 2 เลยก็คือตัวหลักสูตรเอง ด้วยความที่จำนวนนักศึกษาเยอะ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอกสาร การจัดทำตารางการลงนิเทศของนักศึกษานะคะ ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนะคะ เพราะฉะนั้นระบบนี้จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการ การฝึกสหกิจให้นักศึกษาเนี่ย มันมีความมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เลยก็คือตัวอาจารย์นิเทศนะคะ อาจารย์นิเทศเนี่ยก็จะต้องลงพื้นที่ในการพบเจอกับผู้ประกอบการแล้วก็นักศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์นิเทศไป ลงนิเทศเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเก็บภาพมีการบันทึกการนิเทศแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถเก็บข้อมูลในระบบนี้ได้เลยว่าลงไปนิเทศเมื่อไหร่ ไปพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตรวจโครงงานสหกิจศึกษา ก็สามารถตรวจผ่านระบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ อาจารย์ก็จะสามารถรู้ได้ว่าสถานประกอบการแต่ละที่ที่ลงไปนิเทศเนี่ยมันเคยมีโครงงานอะไรแล้วบ้าง เพราะฉะนั้นเป็นการลดนักศึกษาทำซ้ำเรื่องเดิมนะคะ อาจารย์นิเทศก็จะมีข้อมูลเดิม backup ไว้นะคะว่าที่นี่ที่นั่นมีโครงงานอะไรแล้วบ้างที่หลักสูตรของเราได้เคยไปพัฒนาให้สถานประกอบการนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยก็คือสถานประกอบการนะคะ ก็จะมีความสะดวกกับเขา เพราะว่าเขาจะรู้เลยว่าในแต่ละปีมีนักศึกษาคนไหนบ้างที่มาฝึกงานที่นี่ แล้วก็ได้พัฒนาช่วยเหลือสถานประกอบการในเรื่องของโครงงานนี้ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถย้อนกลับไปดูข้อมูลนี้ได้ทุกปี แล้วก็สามารถดึงข้อมูลที่เป็นโครงงานนี้ไปใช้งานกับสถานประกอบการได้นะคะ อันนี้ก็คือแนวคิดทั้งหมดในการออกแบบเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสหกิจศึกษาของหลักสูตรบัญชีค่ะ